ในกิจกรรมวันประกวดแอโรบิก ของเทศบาลเมืองศิลา ในวันนี้ นะครับ โดยทาง อาจารย์ ทั้ง3ท่าน ก็ได้แนะนำ นะครับ ยกแขนยังไง ยกขายังไงที่ถูกครับ
อย่างสวยเลย
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ร่างกายอันสดใส ความสดชื่นของหัวใจ
สาธารณสุขชำนาญการจากสาทุกทีมจะไม่กลับบ้านตัวเปล่านะคะ อย่างน้อยๆค่ะว่าวันนี้ไม่ขอมุ่งเน้นเรื่องของการแพ้ชนะ
ตึงครับ5 6 7 8เปลี่ยนทางครับ ครับยืดถึงตัวด้านข้างนะครับ5 6 7 8ระวังครับ จ้าจ้า ดีครับไปเรื่อยๆ โต๊ะด้านหลังเฉยๆแค่นี้ครับได้ดีมากสุดท้าย5 6 7ยกเข่านานแล้วเหนื่อยแล้วต่อไปขอก้าวชิดครับโต๊ะโต๊ะเอ้าแขนเดียว